น้ำสิท่วมป้อมแล้วพี่น้อง ฝนตกโคตรหนักเลยบาดเนี่ย โอ้ยฝน ย่างหนักเลยพี่น้อง บางขุนเทียนชายทะเล ตอนนี้กำลังตกหนักเลย ตกเกือบชั่วโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยดู ไหลเข้ามาท่วมหน้าป้อมแล้ว อ่า โอ้โห ลมก็แห้งฝนก็แห้ง ลมมันสาดเข้าไปพี่น้อง สาดเข้าไปข้างในคุณ โอ้ฝนตกแห้งมันยังสิออกมาอยู่ สิเข้าไปในโรงงานบ่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ ฟ้าแลบพี่น้อง ฟังเสียงฟ้าฟ้าก็แห้ง ก็ได้ โอ้ตกแห้งขนาดเลย ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าป้อมรปภ ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตกย่ำใดท่วมย่ำนั่น โหดโพ่เนาะโอ้ยฝนเนี่ย บ่มีหม่องอยู่หรอกพ่อบ้านฝนตก <laughs> ล่มมาจากไหนป่า <laughs> ล่มเขามาทิ้งเหรอ <laughs> กระดาษว่า
หลายปีแล้วอยู่
โอ้เศร้าง่ายแล้วนี่ ผมว่าวันนี้มัน สองสามทุ่มมันจะหยุดให้เราไหมอีกนี่ มันจะมันไหลยาวไปนู่นเหรอ อ่าฝนตกครับพี่น้อง เกสิออกมาเจอฝนแห้งยางกลับเลยเว้ย เออ ออกมาดอกเกเอ้ยกลางห่มมานำเปียกเลยเจ้า ฝนตกแห้งมันนี้สิออกมาอยู่ เจ๊กำลังจะออกมาเมื่อกี้นี่ เห็นฝนตกหนักเลยไม่กล้าออกมาเดินกลับไปแล้ว เออ